ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับท่าน มื้อนี้ตัวกับผมทนงชัยเดินทางมาฮอด บ้านบะยาวตำบลบะยาวเป็นตำเป็นตำบลผู้ไทยนี่พี่น้องผสมประสานบุญของเพิ่น บ้านบะยาวมีทั้งเบิดอยู่เจ็ดหมู่บ้าน เป็นบ้านผู้ไทยผสมผู้ลาวพี่น้อง มาเบิ่งสาวผู้ไทยสาวผู้ลาวผสมกัน บุญเดือนสี่แต่ว่าเขาเจ้าเอิ้นบุญเดือนสี่ดอกฝ้ายบ่ได้เอิ้นว่าบุญเดือนสี่พระเวทเด้ เขาเจ้าแห่ไปเป็นหมอนเป็นดอกฝ้าย ผมก็เลยว่าแปลก มาเบิ่งสาวผู้ลาวสาวผู้ไทย เป็นตาฮักอ่อนซ้อนนะครับ มีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่โอ้คักอีหลี อืม เปิด สาวผู้ไทย พี่น้อง ตาสลอนดี อืมเป็นไปจังหนึ่งเนาะประเพณีบุญเดือนสี่ดอกฝ้ายนะพี่น้อง ของ บ้านบะยาวตำบลบะยาวอำเภอ ศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
อำเภออยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าประเพณีบุญคือกันแต่ว่าเอิ้นบุญคนละบุญอันนี้เดือนสี่ดอกฝ้าย
ขอบคุณพี่สาวค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ
คันลงไปอำเภอเซวานทำเลาะลงไปเป็นบุญเดือนสี่พระเวทนะครับอันนี้แปลกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง แต่รถแห่ก็บ่คันน้อยรถแห่มาแต่ไสนี่ครับ อุดรธานีเพื่อนนะครับนี่ก็ได้ที่เด็ด เมียง เมียงเมียงเบ เมียงแบว่าซั่น ครับ เมียงแบว่าซั่น คันคันขอไข่มันใส่บอใบไม้เมียงแค่มันเมียงหยังน้อ เมียงแค่มันอยู่ไสน้อ
ของกับพระเอกลำใหญ่ ในอดีตที่อ่อนสาว เที่ยวข้างมาคงสงสัย ฉันจะลำนอนอยู่ไป อัน รักน้อย พอที่ เก็บมาทำที่ทาง
เออ หมู่ หนองหญ้าไซ อำเภอวังสะหมออุดรธานี ตำบลหนองหญ้าไซ โอ้ สามหมอตัวนั่งเนาะอำเภอวังสามหมอแล้วเมียงแก่อยู่นี่ <laughs> เจ้าของกับเพิงนี่เมียงแก่วังสามหมอ เจ้าของก็อยู่ไสอยู่ไสอยู่นี่ นี่คือยัง หนึ่งสามศูนย์หมู่เก้า บ้านเลิงบ้านเลิงทอน ตำบลหนองหญ้าไซจังหวัด อำเภอวังสามหมออุดรธานีแม่นแล้วเนาะเมียงแก่อีหลีล่ะผมก็ปึกเนาะครับเนาะ หนองหญ้าไซ บ้านเลิงท่อน คันแท้เศร้า แต่งในงานรถท่านรถแห่เนาะ เบ้ยสุดยอด
ความพิเศษมาเรื่อยๆนะคะในรอบนี้
ครับ ว่ามัน ก็ว่าขี้ไล่นะครับ คันแท้เศร้า
แย่แย่เรา ผมยาวสีขาวดอกจัน หมดเรียวแรงเท่าไร ไม่นั้นก็พักนี้เอาใจ
ครับ
ไม่ต้องใช้การโชว์มันแม่เราโดยยังหาดูกันไม่ได้
เสียงว่ากี่ไร
มาดัดแปลงกันแช่ว่าสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันคง เรื่องนี้เรื่องนี้ขอดูเอวสาวสวยด้านหน้ารถแห่หน่อยได้ไหมจ๊ะ ไปห้างทานทางอีกข้าวหนึ่งนะผู้สาวเด้อ
คักบ่พี่น้อง สาวผู้ไทยผสมผู้ลาว
เดี๋ยวจะกลับมากับผลงานเพลงที่ขอกันขึ้นมาแน่นอนนะวันนี้
นี่ ของจริง นะครับ แห่
เวลายังเหลือเยอะเลยนะวันนี้
บุญเดือนสี่ บุญแห่บุญดอกฝ้ายนะครับบุญเดือนสี่ดอกฝ้ายมันบ่เป็นพระเวทเด้ รถแห่กับรถแห่เมืองอุดรนะครับตำบลหนองยาไส้เมียงแค่ว่าซั่น ผมว่าเมียงแบ่ว่ามีเมียงแค่
อย่าแลแก่เรา
หนองยาไส้
ผมยาวสีขาวเราจัน
อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
หมดเรี่ยวแรงตัวเรา
นี่คือยัง เมียงแค่นะครับอยู่พี่อยู่แท้ๆผมก็ของก็ลิคิดได้
เอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้งานโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้
คักอยู่นะครับเนาะ
มาดัดแปลงกันแซวและสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันคง
คักครับ ค่ำแรงมาผู้ค้าก็สิเลาะขายเลขอยู่เลาะ บะยาว เบิ่งบุญด้วยกันยังค่อยสิขึ้นเมียพุ่นล่ะหนองแวงแก้มหอมหรือว่าอำเภอไชยวานพุ่นล่ะครับพี่น้อง บ่ได้แท้ระยะทางจากนี้ไปประมาณสามสิบกิโลเมตรเนาะครับเนาะ
ยังไม่มีผัวยังไม่มีผัวส่งเสียงดังๆหน่อยเลย
สามสิบกิโล สามสิบห้ากิโลพุ่นล่ะครับบ่แม่นธรรมดาเด้ไกลเติบอยู่ครับพี่น้อง สาวมาเบิ่งสาวผู้ไทย สาวผู้ไทยสาวผู้ไทย คักอยู่เด้สาวผู้ไทย สาวผู้ไทยคนสวยตอนละครับเนาะครับ ครับ สาวผู้ไทย ครับสวัสดีครับ